ค่ะวันนี้ก็เพิ่งเลิกงานเลยก็มาไพคอนโดน้องเกดเลย เพราะว่ามันจะล็อกดาวน์ก็เลยแบบต้องมาไพก่อน เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่น้องเกดนะคะ มาดูกันว่าเราจะไพตัวอะไรกันวันนี้ น้องเกดพูดกับกล้องบ้างสิคะไอ้สัตว์
สวัสดีค่ะ เกตเองค่ะ เกตซี่นะเกตซี่ แล้วก็มาดูกันว่าห้องเล็กๆแบบนี้เราจะสามารถไพกันยังไงแบบ เรามีเคล็ดลับในการแบบจัดฉากในห้องเล็กๆ แค่นี้เราก็สามารถถ่ายรูปได้สำหรับแบบสถานการณ์โควิดล็อกดาวน์ของกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวติดตามกันได้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะบ๊าย
ตอนนี้ก็เวลา ตี 1กว่า เรายังไม่เลิกถ่ายกันเลย
กำลังกินข้าว
เพิ่งมาเริ่มกินข้าว สุดยอดไปเลย
ตอนนี้ตั้งแต่เย็นยังไม่ได้กินข้าวเลย
<laughs>
ทำไมเราต้องเงียบด้วยวะ
เพราะว่ามันดึกแล้วไงล่ะ
ไม่ได้กินข้าวไข่คนเซเว่นซึ่งน้อยมาก อยากให้เราเป็นสปอนอยากเป็นสปอนเซอร์เราค่ะ ว้าวไข่คนเซเว่น เยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าสปอนเซอร์เข้านะ
มันย้อนแสงนะ
มาแล้ว
เออแต่ว่าภาพเกตมันย้อนแสงนะขี้เกียจขยับแล้วอ่ะ <laughs> เออปรับแสงแล้วกันเนาะ เออ